สวัสดีครับ ผมกำลังทดสอบขับรถ Mercedes C สามห้าศูนย์ อี นะครับ รถคันนี้เดิมเป็นโช้คถุงลมนะครับ ตอนนี้ติดตั้งโช้คสปริง เอส ซี เอ็ม นะครับ จาก S Class Mechanix เป็นการ convert จากระบบถุงลมนะครับ ให้เป็นระบบธรรมดา การทำแบบนี้เพื่อลดค่าซ่อมบำรุงครับ เนื่องจากโช้คถุงลมของรถรุ่นนี้ ก็มีราคาสูงนะครับ การขับนุ่มสบายนะครับ แต่โช้คตัวนี้ ธรรมชาติของสปริงเนี่ย มันก็จะไวต่อเสียงนิดนึงนะครับ เสียงตาม เส้นจราจรต่างๆที่ขึ้นมาเนี่ย ผมรู้สึกว่า ดังขึ้นกว่าตอนที่เป็นถุงลมนะครับ แต่การขับขี่ รู้สึก คล้ายๆเดิมนะฮะ ช่วงที่ขึ้นคอสะพานมาเนี่ย ก็ความแตกต่างจากถุงลมก็มีนะฮะ ปรากฏขึ้นก็คือ เอ่อมันก็จะรู้สึกเร็วนิดนึง การขึ้น เอ่อ ขึ้นรู้สึกขึ้นเร็ว แล้วก็ลงเร็วนะครับ ส่วนถ้าเป็นถุงลมนะมันจะช้าๆเนิบๆนะครับ จะวูบวาบ นะส่วนเพราะว่า นี่ก็เป็นสปริงนะครับ ส่วนโช้คหลังนี่ทำได้ดีมากๆนะครับ โช้คหลังนี่คล้ายเดิมมากๆเลย แทบไม่ต่างเลยครับ แต่โช้คหน้านี่ดูเหมือน ว่ามีความแข็งขึ้นนิดนึงนะครับ ครับ เส้นที่ขี่ตามถนนเนี่ย เส้นกันหลับเนี่ย เหมือนเราจะได้ยินเสียงชัดเนี่ย แต่ในสภาพถนนปกติก็ไม่ได้สร้างปัญหาอะไรครับ สามารถขับขี่ได้ใช้งานได้ ครับ ไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องกังวลนะครับ รุ่น C-Class เนี่ยโช้ค ต้นเดียวนะ ของเขาถุงลมของเขาเนี่ย ก็สามารถซื้อโปรเจกต์ของ S Class Mechanix ได้ทั้งโปรเจกต์เลยฮะ ก็เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับ มันเป็นค่าใช้จ่ายนะ ยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้ เปลี่ยนโช้คต้นหนึ่งก็สามารถเปลี่ยนโช้คธรรมดาได้ ทั้งคันเลยนะครับ ช่วงนี้ เป็นสปริงได้ก็เป็นไว้ก่อนก็ดีนะฮะ เราไม่รู้ว่าจะมีอะไร ข้างหน้าเศรษฐกิจจะแย่ไหม เอาแค่ว่าตอนนี้เรามีรถใช้ไปทำงานแล้วก็สร้าง รายได้ไว้ก่อนนะครับ สังเกตจากชายหน้ากระโปรงรถเนี่ยฮะเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันก็มีความเนิบนาบวูบวาบ แสดงถึงความนุ่มนวลครับ ไม่มี ความสั่นสะเทือนหรือว่ากระด้างก็ น้อยครับอาจจะมีความรู้สึกนิดนึงอ่ะนะครับแต่ผมคิดว่า ไม่เกินอาทิตย์ไม่เกินสัปดาห์หนึ่งก็ชินนะครับกับการเปลี่ยน การขับจาก ถุงลมมาเป็น Coil สปริงนะครับ จริงๆแล้ว มันเป็นความเคยชินมากกว่านะครับถ้าเราเคยชินแล้วเราไม่คิดอะไรก็ ก็ใช้ได้นะครับถ้าเรามีสตางค์ก็ใช้ถุงลมก็อันนี้ไม่ไม่เป็นไรอยู่แล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามการทำงานของ S Class Mechanix ครับ ก็ ก็คลิปนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่านะครับการ convert จากถุงลมมาเป็น Coil สปริงนะครับ ของ Mercedes-Benz C-Class ซี สาม ห้า ศูนย์ อี ดับเบิลยู สอง ศูนย์ ห้า นะครับสามารถทำได้ครับในการใช้งานก็ปกติครับ fault code นะก็ตอนนี้ ตอนที่ผมลองนี่ก็ไม่มีอะไรนะฮะไม่มี fault อะไรครับ เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ